สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ สิบเอ็ด นะครับวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ของเดือนตุลาคมนะครับ เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับ ของเดือนตุลานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมนะครับ Power Amp นะครับ อัปเดต Power Amp ที่เข้ามาใหม่นะครับ ของร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้สำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับ เอ็น พี อี นะครับ ไว้ขับเสียงฮอนนะครับใกล้เลือกตั้งแล้วนะครับ อบตนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ตัวนี้ใหม่กิ๊กนะครับ ราคา หกพัน บาทนะครับ ตัวนี้ ตัวละ หกพัน บาทนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ สวยๆนะครับ สภาพใหม่ใหม่มากนะครับ ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็น power นะครับ power พี เอ็ก เอส นะครับ ของค่าย Modify นะครับ พี เอ็ก เอส สองพันสอง นะครับ ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ พี เอ็ก เอส สองพันสอง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพราะตัวนี้นะครับ Vatek นะครับ Vatek สามพันหก อาร์ เอส นะครับ ก็ยังพอมีอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับ มีอยู่สามแท่นนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะพาชมด้านหลังนะครับตัวนี้สวยๆนะครับสองฟิวนะครับ มีอยู่สามสี่แท่นนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับ ไม่ว่าจะเป็น สองพันสี่ อาร์ เอส นะครับ มีอยู่สองแท่นนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ สองพันสี่ อาร์ เอส นะครับอาจจะเป็น ห้าพัน อาร์ เอส นะครับ วาเทคเหมือนกันนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ตั้งอยู่มันม่วงนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา power amp มือสองนะครับ ราคาบ้านๆนะครับ ราคาถูกๆประหยัดประหยัดนะครับ ไปใช้กันนะครับสำหรับราคาตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับ แรงๆนะครับตัวนี้สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที ดี เค นะครับ ที ดี เค ไอ ที แปดห้าศูนย์ นะครับ รุ่นนี้นะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี อี นะครับ รุ่น เอ็กซ์ แอล Series นะครับ เอ็กซ์ แอล สองพันสอง นะครับ ตัวนี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ขับเสียงกลางนะครับ ราคาอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของโรเยนนะครับตัวนี้ รุ่น แอล สองพันสี่ นะครับ มีอยู่สามแท่นนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับราคา จับต้องได้นะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี เอ นะครับตัวนี้รุ่นใหญ่นะครับ อี ห้าพัน เอ นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ สวยๆนะครับตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ของรุ่น C นะครับ สามพันหก เอช นะครับ ตัวนี้ไมกิ๊กนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สามพันหก เอช นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น C สองพันสอง นะครับ C พันแปด นะครับ ก็ยังพอมีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงนะครับดอกลำโพง ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับสิบสอง นิ้วสิบแปด นิ้วนะครับ ก็ยังพอมีให้ท่านเลือกอยู่นะครับ ตัวนี้ฝั่งนี้เป็นบางส่วนนะครับ เป็นบางส่วนที่เราเอามาโชว์แล้วก็ ให้ลูกค้าเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตูดนะครับตัวนี้ตูดแหลมนะครับ รุ่น ดี เจ็ดสิบสอง นะครับตัวนี้ใหญ่ๆนะครับ เข้ามาอยู่สี่ตูดนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้ ใช้งานปกติเช็คแล้วนะครับ รุ่น พี เอ นะครับแล้วก็ P Audio ตัวหนึ่งนะครับ ไฟพานะครับไฟพามีอยู่ห้าโคมนะครับ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ ก็ยังพอมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น ดี โฟร์ นะครับ ดี โฟร์ ดี ไฟ นะครับ ดี โฟร์ จะฝั่งนี้นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น power นะครับรุ่นตำนานนะครับตัวนี้ตุลานะครับ สอบถามราคาเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ สวยๆนะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปากฮอนนะครับ ปากฮอนรุ่นนี้นะครับเอาไว้ ใช้กันนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับแล้วก็แหลกนะครับ แหลกมือหนึ่งนะครับ ผมจะพาชม power อีก ฝั่งหนึ่งนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ตัวนี้แรงๆนะครับ ซี เอช เค นะครับ ซี เอช เอ็ม นะครับ ห้าพัน นะครับ เป็น เอส เค ห้าพัน นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วน ห้าพัน แท่นละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แท่นละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับตัวทีนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหา ซี เอช เอ็ม นะครับ รุ่น ห้าพัน มีอยู่ สี่แท่นนะครับ มีอยู่สี่แท่น สี่พัน มีอยู่แท่นหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามพันหก วี แซด นะครับตัวนี้ ก็ยังพอมีอยู่นะครับ แล้วก็วาเทคนะครับ ตัวนี้คุณไซเบอร์นะครับ ดี สิบ ดี เก้า นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ